สวัสดีครับท่านวิทยากร และท่านผู้เข้าอบรมการ เชิงปฏิบัติการนะครับ การเขียนสารคดีประวัติชีวิตบุพการี ทุกท่านครับแม้ผมจะมีผลงานเขียนสารคดี รวมเล่มจำนวน หลายเล่มนะครับ แต่ละเล่มก็เป็นความภาคภูมิใจในแต่ละด้าน อาทิ ท่องแดนเจดีย์ไพรในพุกามประเทศภูมิใจที่ข้อเขียนในเล่มนี้มีส่วนเสริมสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตรประเทศที่ไม่อาจย้ายแผ่นดินหนีหรือแยกออกจากกันได้ แต่ผลงานทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเขียนหรือเกี่ยวข้องในฐานะบรรณาธิการ เล่มนี้คือขอบฟ้ากลางใจเป็นเล่มที่นำความปิติในดวงใจเปี่ยมล้นที่สุดเพราะเป็นหนังสือรวมผลงานคัดสรรของผู้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเขียนสารคดีประวัติชีวิตบุพการีตามโครงการหอมกลิ่นลำดวนรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองซึ่งเป็นโครงการที่ผมคิดค้นสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับและได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมที่ปิติยินดีภาคภูมิใจที่ส่งเสริมให้คนเขียนหนังสือ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตบุพการีนะเป็นการแสดงกตัญญูตาจิตต่อผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเรามาที่สำคัญขอบฟ้ากลางใจเป็นหลักฐานยืนยันยืนยันว่าประวัติชีวิตบุพการีของเราแต่ละคนนั้นไม่ได้เป็นการบันทึกเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องในครอบครัวที่ไม่มีคุณค่าพอใช้คนอื่นได้รับรู้หากแท้ที่จริงอาจนับเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ภาคประชาชนอันเต็มไปด้วยชีวิตชีวารวมทั้งสาระทางวัฒนธรรมประเพณีคติความเชื่อและสหวิทยาการอันหลากหลาย เปิดไปที่เรื่องแรกนะครับดังหนึ่งช้างแห่งแห่งภูผา คุณมาลินีกลางประพันธ์ ผู้เข้าอบรมหอมกลิ่นลำดวนรุ่นที่หนึ่งขึ้นต้นเรื่องว่าอย่างน่าสนใจว่า
โอ้กูกบ่าวทองคำ พวกเราได้ยินเสียงช้างร้องโหยหวนเหมือนเจ็บปวดตลอดเวลาบนภูผาขาม ดังลงมาถึงหมู่บ้านสามวันแล้ว ชาวบ้านผาขามสองสามคน เดินเท้ามาบอกพ่อให้ขึ้นไปดูช้างที่นำขึ้นไปปล่อยบนภูผาขาม พ่อเร่งรีบตามเพื่อนที่มีช้างเหมือนกันขึ้นภูผาขาม ขณะเดินทางมีเสียงพูดพึมพำตำหนิตัวเองว่าไม่น่าใส่ปลอกขาพลายบึ้งเลย รู้อยู่ว่ามันยังไม่แข็งแรง เมื่อถึงหลังภูผาขาม ภาพที่ปรากฏต่อหน้า คือช้างตัวใหญ่สีดำสนิท นอนร้องโหยหวน ปลอกขาหน้าทั้งสองข้าง พันกันแน่น ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ยิ่งไม่มีแรง แม้แต่ขยับงวงขยับหาง งาข้างหนึ่งปักลงดิน คงพยายามใช้งาช่วยพยุงตัวลุกขึ้น แววตาบ่งบอกถึงความเจ็บปวด ยิ่งเห็นน้ำตาของพลายบึ้งไหลซึม หลายคนแอบกลืนก้อนสะอื้นด้วยความเวทนา
จะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นงานเขียนสารคดีที่นำเสนอเรื่องจริงนะครับ แต่กลวิธีการเขียน ราวกับเขียนเรื่องสั้นหรือนวนิยายทำให้เป็นเรื่องที่ชวนอ่านชวนติดตามและยังได้ความรู้ความเข้าใจในวิถีชีวิต คนเลี้ยงช้างอีกอีกด้วยนะครับจะยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับชายผู้คำนวณวิถีชีวิตได้แม่นยำคุณ นาฏนงบ้านจันทร์นะครับผู้เข้าอบรมของกลิ่นลำดวนรุ่นที่สองเล่าให้ฟังว่า ก่อนมาเข้ารับการอบรมนั้นเธอทราบเพียงแต่ว่าพ่อเป็นทหาร เคยไปรบในสงครามเวียดนาม นอกจากนั้นแล้วเธอไม่รู้เลยว่าพ่ออยู่หน่วยไหนผ่านความยากลำบากมาอย่างไร เพราะพ่อบุคลิกเงียบขรึม จนกระทั่งเมื่อเธอมา อบรมการเขียนสารคดีนะครับเธอตัดสินใจคุยกับพ่อซักไซ้ไต่ถามพ่ออย่างละเอียดถึงได้ทราบว่าพ่อเป็นทหารทำหน้าที่คำนวณวิถีกระสุนปืนใหญ่ทำให้เธอร้องอ๋อว่าเธอเข้าใจแล้วเหตุใดพ่อจึงเป็นคนตรงต่อเวลามากนะครับเพราะว่าการคำนวณวิถีกระสุนจะคลาดเคลื่อนไม่ได้ พ่อไปช่วยทหารอเมริกันรบในสงครามเวียดนามปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับในฐานะทหารคำนวณวิถีกระสุนปืนใหญ่ปีที่ไปรบนั้นตรงกับสมัยประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันทหารอเมริกันกินอาหารพื้นบ้านเอเชียไม่ได้เลยนะครับต้องกินแต่อาหารกระป๋องที่รัฐบาลส่งมาโดยเฉพาะฮอทดอกทหารไทยที่ไปช่วยรบก็เลยต้องกินแต่ฮอทดอกไปด้วยกินจนเบื่อจนทหารไทยตั้งฉายาให้ให้ฮอทดอกตามรูปทรงว่าจูจอห์นสันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้นะครับให้ทั้งความรู้และความบันเทิงเป็นหัวใจของการเขียนสารคดีที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าสารคดีไม่ใช่งานเขียนเชิงวิชาการที่น่าเบื่อหากแท้ที่จริงสารคดีคือการนำเสนอความจริงอย่างสร้างสรรค์และอย่างมีศิลปะสารคดีจึงจัดเป็นสื่อในประเภท edutainment คือเป็น education และเป็น entertainment ในตัวด้วยนะครับและนี่คือหัวใจของการอบรมครั้งนี้ซึ่งในรายละเอียดเนี่ย คณะวิทยากรจะแจกแจง โดยละเอียดต่อไปนะครับท่านผู้เข้าอบรมท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถถามมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะถึงแม้เราจะอยู่ห่างไกลกันแต่ Facebook Live ก็ช่วยให้เรา ใกล้ชิดเหมือนกับนั่งอยู่ในห้องเดียวกัน ขอขอบคุณหอศิลปะแห่งกรุงเทพมหานครนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง เป็นส่วนห้องส่งสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งแพร่ภาพและเสียงไปสู่ผู้ผู้อบรมไม่ใช่แค่จังหวัดไกลๆหากยังมีบางท่านพำนักอยู่ณกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็ร่วมอบรมกับเราด้วยผ่าน Facebook Live เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้อบรมผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนการอบรมครั้งนี้คือกองทุนส่งเสริมการงานวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ขอบคุณคณะวิทยากรแขกรับเชิญผู้อบรมทุกท่านที่ทำให้การอบรมครั้งนี้เกิดประโยชน์เกิดขึ้นมาและอย่าลืมนะครับการอบรมจะเกิดประโยชน์สมมติผู้เข้าอบรมต้องฝึกปฏิบัติการเขียนด้วยแน่นอนถ้ามีการบ้านส่งมาน้อยเนี่ยคณะวิทยากรก็วิทยากรก็สบายไม่ต้องตรวจเยอะแต่เรายินดีกว่า ถ้าได้อ่านผลงานของผู้เข้าอบรม ซึ่งมักทำให้เราพบเพชรน้ำงามในวงวงวรรณกรรมเสมอ ดังนั้น อย่าปล่อยให้เรารอเครื่องนะครับส่งการบ้านมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ